เสร็จหรือยังเนาะรถเสี่ยเบียร์ ลงไปดูกันหน่อยครับโอ้นั่งหลบฝนตั้งนานครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ โอ้มีคนบอกให้ใส่ใหญ่กว่านี้เนี่ย เล็กไปครับ สวัสดีครับ โอ้ เอาสรุปออกหลังป่ะช่าง เปลี่ยนใจแล้วครับ ตอนแรกบอกจะเรียงตรงนี้ โอ้ออกหลังเฉยครับ โอ้ จะเป็นแฝดสามบ้างนี่ คู่ไหม ออกคู่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ไหนเจ้าของรถเหรอ
หายตัว
ฮะ
หายตัว
วันนี้ช่างมาเยอะอยู่นะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ปลายอ่ะ
เออ
ซื้อตั้งสี่พันอ่ะพี่ไป
สี่พันห้า
นะ
ไทเทญี่ปุ่นอะไรแบบนั้น
ไหนไหน
นู่นครับ
พาไปดูหน่อย
กำลัง
เอาสรุปออกหลัง
ออกหลัง
นะออกตรงนั้นมันไม่เพราะอ่ะ
กำลังสั่งปลายอยู่
อ๋อ
ไม่ถูกใจอ่ะ
เนี่ยปลายไทเทไม่ถูกใจ
ไหนเชเวียไปดูหน่อย
ผมว่าออกข้างมันวิ่งไม่ค่อยออกนะ
บอก ออกหลังเลยวะ
ออกหลังมันวิ่งออกดีกว่า
นั่นแหละ
นะ
ตามความรู้สึกนะแต่นี่มันแล้วแต่ใครชอบแต่ว่าถ้าผมตามผมขับมาน่ะ
เออ เออ
ออกข้างมันก็เสียงได้อยู่แต่ว่ามันวิ่งไม่ค่อยออก แล้วฝาข้างมันดำด้วย
เออ
จริง
น่าจะวันจันทร์ได้อยู่
อันนี้ไม่ใช่ ทำอะไรครับช่าง
ทำบารถพ่วง
อื
ข้าง
ม
ซาเล้งพ่วงข้าง
โอ้ เอารอฟังครับ ออกหลัง โอ้โห
นี่ปลายไทเทดูยัง
ไหน
ไทเทญี่ปุ่น
มีแฟนแท้
สี่พันบาท
ออกตรงนี้นะ
ครับ
ออกแค่นี้นะ
นั่นแหละ
โอ้ตาย
ไทเทญี่ปุ่นเนี่ย
ทำไมมืดจังวะ ออกแค่นี้
ก็อันนี้มันของญี่ปุ่นไง
เออ
เออเราก็เลยนี่
นี่นะญี่ปุ่น
สี่พันห้า
นี่นะ
เออ เสียชื่อร้านเลย
ไม่ใช่หรอก
ญี่ปุ่น
รอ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 ตอนต่อไปอย่างเงี้ย
นี่
รถรถไปดีกว่า
อ๋อออกแบบนี้เลยนะครับ
ขึ้นทางตายแล้วตายเลยนะ เบียชั่น ข้าช่วยวุฒิใหญ่เลย
โอ้ย ซ่อนนั่นนี่ ซ่อนปลายนี่ อืม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อันนั้นสี่มาแล้วก็สามครึ่งเหรอ
สี่หมดเลยเลย
สี่หมดเลย
ชอบดีนะ
ครับสี่ครับ
ชอบสีชอบสี โอ้ย สี่หมดเลยครับ
พอใส่ปลายนิ้วเสียงไม่หอนเลยลูกพี่
จริงเหรอ
เงียบกิ๊บเลย
เงียบกิ๊บเลย
เออ
จริงเหรอ
นั่นแหละ
นะ
เหมือนรถไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยว
โอ้ยแต่ข้างหลังดังเลย ดัง มันดังเลยตอนสั้นๆนั่นเอง
ทำไมไม่ใส่ท่อพักด้วยอ่ะ พักแปรดอ่ะ
ฮะ นี่
ฮะ
ก็พัก ตรงนี้มันมีไส้ดิเห็นไหมด้านในมันมีไส้นั่นแหละไส้ข้างใน
ความ ความจะน่า
ใส่เกลียวข้างในหน่อยนึง
ได้เกลียว
โอ
ใส่เกลียวหน่อย้นึง
อันนี้เปิดน้ำมันได้รอบหนึ่งเลยเปิดไปเลยเปิดไปแล้ว รอไปเลย
รถอย่างเท่ ท่อไม่ได้เรื่องเลย
อะไรเนาะนี่
เฮ้ยญี่ปุ่นเด้ เราใครไม่รู้ทำไมเราอ่ะ
ชกเกานอกเกานอก
กาวนอกเหรอ
ลายเกานอก
มันไม่ใส่แฝดสามเลย
แต่มันไม่มีเจ้านาย
นู่นไงมาตรงไหน
มันเล็ก
อ๋อเล็กไป เล็กเลยเสียงดี
โอ้ ไม่ดีหรอก
เล็กเลยออกปราด
เดี๋ยวไปดูพวกเจ้า มึงไล่เด้อมึงไล่เด้อ
มันจะมีรอยเบาด้วย แล้วก็
มืดจังเลย
ถึงแล้ว
อ๋อ
ไม่ระบายไอ้
โอ้ ปลายแค่เนี้ยเนี่ยปลายแค่นี้เอง ก็น่าจะรอรอปลายครับก็เลยใส่นี้ไปก่อน รอปลาย
เห็นมาม่าเอาก่อน
ต้นเสร็จแล้วมันนิดเดียวเองเหรอมันนิดเดียวเลย
เรียกยังไง
เดี๋ยวว่ามันเมื่อกี้
เหลือครึ่งเดียว
เดี๋ยวรอฟังดูครับ เสียงจะออกยังไงเนาะนี่ รอปลายแฝดสี่นิ้วครับ ขาดตลาดหรือเปล่า โดนไหม
ไอ้
โดนบ่
ไม่โดนนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
โอ้ที่
เราต่อ
อ๋อ
เราโตขึ้นเนาะ
เออ นิดเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปยัดเขาอีกเอาลง
เฮ้ยมันโดนอยู่บ่นะ
โดนนิดเดียว โดนไหม แต่มันมันเป็นมันมันดิ้นได้อยู่
กินได้อยู่
อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูต่อแบตยัง
อ๋อยังไม่ฟังเลยเหรอ
ยังเลยยังตั้งแต่ทำยังไม่ได้ติดเลย
โอ้ เนี่ย
ไม่ได้ติดเครื่องสักรอบเลย
เอาหมดเร่งเนาะกลัวลูกพี่มาแล้วเสร็จไม่ทันโดนด่าอีก
อืม
นี่ไม่เร่งเร่งเลยได้ไปแค่นี้อ่ะ
<laughs>
ปกติมัน
โอ้ว่าว่ามาจะได้เห็นเรียงตรงนี้หน่อยไม่ได้เห็นเลยครับ นี่
โอ้เสียคิดว่าใส่เรียงได้หรอ
เอา
<laughs> เอา
ของผมใส่สิบนิ้วได้เลยนะห้าใบ
เอาเหล็กออกด้วย
ได้สิบดิวตรงนี้ได้เลย
ห้าใบได้เลย
จริงเหรอ
นานมาดำไม่ตกนานนาน
ไม่เรากดไว้ไงนี่
เบาๆเด้ออีกนิดหนึ่งเด้อดูเอาเอง
เดี๋ยวปั๊มลมก่อน มามาสตาร์ทเครื่องไง
เอาตัดเขายกดัมเป็นหรือเปล่า
มันต้องปั๊มลมก่อน
เออ ผิดคาเกียร์หรือเปล่า เฮ้ย เสียงเงียบกริบเลยไป โอ้
เงียบกริบเลย
ตัว
เสียงสามหกเนาะ
โอ้ไปจีไปเป็นไง
เออ โอ้ยังไงพี่
ฮะ
ยังไง
ไม่รู้แล้วต้องเบิ้ลดูเนาะ เสียงเงียบมากเลย
สามหกเลยสามหก
นี่ สามหกเลยเหรอ
สามหกหกสามห้าลูกพี่
อืม โอ้ ออกเสียงแบบ ใสๆ
ใส่
เสียงปลายเดียวอย่างนี้แหละ ฮะ
เอา
เอาลองยัดนี้ดูสิ
เออจะเกไม่ได้แล้วก็ต้องหันไป เออ นี่
เอาอะไรอัดเอาอะไรอุดด้วย
เอา
เอ้ยเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใส่ดูสิ
เออหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมาเสียบสิหัว
มันจะดังแปลกไหม
เออ
เฮ้ย
อันนี้มันดังใสๆเลย
ลองดูลองดู นะ
เออ
ใส่ใส่เงินอยู่ใส่บ่
เออ
โอ้
มันต้องดังแบบทุ้มๆหน่อยไหม
ก็มันปลายเดียวเนาะลูกพี่โอ้ยรูมันเล็ก
เดี๋ยวลองดูลองหม้อก๋วยเตี๋ยวดู
เอายัดดู
เอาผ้ายัดด้วย
มีผ้าไหม เอาละ
เออ เนี่ย มันต้องใหญ่
นี่เสียงมันจะใหญ่
อืม ไหนลองหม้อใหญ่ดูดิ
ลองหม้อใหญ่ เดี๋ยวลองแปดสามใหม่เอาผ้าใส่
จะได้ดักออกตรงนั้นเลยดักออกนู่น
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เออ เออ
ดังแน่นดิ
ใส่หมวกเสือดังเลย
ถ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวมันจะออกใหญ่เลย
ลองใหม่เป็นยังไง
นายมีมีปลายแปดสีไหมจ๊ะ
ทำลิ้นไหม อันนี้มันเป็นของรถธรรมดาถ้าเป็นรถเทอร์โบต้องทำลิ้นอีกอย่าง
อันนี้มันสี่หรือสาม
สามครึ่ง
สามมันเล็ก มีผ้าไหมลูกพี่
เอาผ้าอุดให้มันแน่นก่อนมันจะได้แบบเสียงออกเต็มเต็มหน่อย
อู้ฮะ
เดี๋ยว
มือเปียกก็ดีเนาะ
บอก
เปียกแต่มันซับได้ มันไม่เปียกมันก็ร้อนมือเลย
อ่านเลย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ราคาโน เฮ้ย
เอา ผมชอบเสียงนี้เลยพี่
ฮะ
ชอบเสียงนี้
ชอบเสียงนี้
อ่าร้อนร้อนร้อน้
โอ <laughs> แป๊บเดียวเองร้อเลย
โอ้
โอ
แค่นี้ร้อน้มา
<laughs>
ต้องใส่แปดสาม
แต่ตัวนี้
เดี๋ยวต้องใส่แปดสาม
เสียง
ตัวนี้เสียงใหญ่เนาะ
ใช่ผมชอบเสียงใหญ่นะ
ใหญ่
เสียงใหญ่แต่ตัวนั้นใหญ่ไป
อันเนี้ยเสียงเล็ก
ตัวนี้จะเพชร
เออ
นิดนึง
แต่ว่าใส่หม้อพัก
แต่อันนี้ใหญ่ไป
ใส่หม้อพักมันจะดังดีไหม
ใส่หมวกพักไม่ได้หรอก
มันได้ปะ
เฮ้ยรถออกเนี่ย
ฮะ
ออกไปลงสามเกียร์เลย
สามเกียร์อีกแล้ว
เออ
ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาสามเกียร์ครับ เขาจะเอาหัวเข้า เสียงวีดดีนะ อ่ะก็คงจะได้ฟังเสียงไปแล้วนะครับ เสียงเสียงออกใสๆ เสียงหอนใหญ่เลย แปรดแปรดแปรด ต้องใส่แฝดสี่นิ้วครับ
แต่ว่าเสียงดีอยู่ รู้
อ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเชื่อม ให้เสร็จ เอากลับบ้านได้แล้วก็รอแฝดสี่นะครับ ฝนไม่หยุดเลยตอนนี้
นั่นแหละเออวนมีแรงกว่านะ
อ่ะโอเคครับบรรยากาศแบบนี้ก็น่านอนนะครับน่านอนอยู่บ้าน ฝนตกพรำๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้นี่รถสวยครับ ต้องเล่นรถล่องนะครับ ฝนก็ได้แรงก็ได้รถล่องนะครับรถดำจอดสนิท เจอกันใหม่ครับ
นมเย็นนม